Random นะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณตอนนี้ มาดูสิคะ คนที่คิดถึงคุณตอนนี้เขาคือใคร ผู้ที่มาเจอคลิปนี้มาเช็คดูเขาคิดอะไร เขาคือใครคะ ตอนนี้เขาสับสนนะคะ น่าจะ เป็นคนที่แบบกำลังกระสับกระส่าย คนที่คุณบอกเขาค่ะ คนนี้คุณบอกเขา คือเคยมีเหตุการณ์บางอย่างกับเขา คุณบล็อกเขา คุณไม่ได้ติดต่อกับเขา ไม่เขาบอกคุณ คุณก็บอกเขาแหละ นะคะ น่าจะคุณรู้ตัวอยู่นะ เหมือนเขาพยายามจะสื่อสารกับคุณติดต่อกับคุณ คนนี้มีความเป็นธาตุน้ำสูง นะคะ เหมือนอยากติดต่ออ่ะ คนนี้จะมีความเป็นอายุอ่อนกว่าคุณ อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือว่า อาจจะเป็นคนหน้าเด็กก็ได้นะคะ มีความเป็นกรกฎมีนพิจิกหรือว่าธนูนะ เนี่ย คุณกับเขาน่าจะไม่ได้ติดต่อกันหรือความสัมพันธ์มันนิ่ง ไม่ได้คุยกันแล้ว ตอนนี้ไม่ได้คุยกันว่างั้นเถอะ ไม่ได้คุยกัน ที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะแบบว่านิ่งได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ต้องบอกว่าคุณกับคนคนนี้เหมือนเคย ถ้าเป็นคนรักก็เคยมีคำมั่นสัญญา ถ้าเป็นแบบคนทั่วไปก็น่าจะเคยมีความผูกพันกันระดับหนึ่งแหละเนาะ สำหรับคนคนนี้ มาดูค่ะว่าเขาคิดอะไรอ่ะ เขาคิดอะไรเหรอคะ ทำไมเขาดูแบบนี้ ทักมาหาหน่อยได้ไหมอ่ะ <laughs> ให้ฉันทักไปเหรอคะ เขาอยากจะให้คุณทักหาค่ะ เขาน่าจะทักหาไม่ได้แหละ เขาอยากให้คุณทักหา เพราะว่าอะไรรู้ไหม ว่าคุณบล็อกเขา หรือเขาหาช่องทางการติดต่อคุณไม่ได้ กลับมาได้ไหม ถ้าเป็นคนรักที่เคยรักกัน คือเขาอยากกลับมา หรือไม่ว่าจะเป็นเขาเป็นคนนี้เป็นใครอ่ะ เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์ค่ะ เขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ฉันจะติดต่อคุณไปเร็วๆนี้ เอาตรงๆนะ เขาไม่ลดละ เขาจะมีการติดต่อคุณมาอีก เก็ตหรือยัง ขอดู <laughs> ขอให้5ใบจบเนาะ ระวังรักซ้อนนะ ฉันเริ่มหวั่นไหว โอเค อันนี้ไม่รู้นะ ถ้าคุณมีประเด็นกัน น่าจะเกี่ยวข้องกับ ระวังรักซ้อนนะ ฉันเริ่มหวั่นไหว คุณน่าจะมีประเด็นเรื่องนี้กับเขานะคะ หรือเขาน่าจะเสียดายเรานะคะ กลัวเรามีใครก่อนแล้วก็กลับมาไม่ทันหรือเปล่า นี่คือประเด็นนี้นะคะ ไม่เขาก็เราอะ มีแค่ไม่คุณกับเขารู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ไม่สุดท้ายนะคะ นึกถึงหรือยัง นึกออกหรือยังเขาคือใคร ถ้ากลับมาแล้วอ่ะ คือ อย่างที่บอกอ่ะ เสียดายคุณ ถ้ากลับมาแล้วฉันจะดูแลเธอให้ดีที่สุด <laughs> อันนี้คือน่าจะเป็นเคสที่เราเลิกกับเขาบล็อกกัน แต่ยังไม่ได้เลิกขาดหรอก น่าจะเป็นเขาพยายามติดต่อคุณหลังจากบล็อกอยู่ กระวนกระวายอะตอนเนี้ย ถ้าเป็นแบบถ้าไม่ใช่ความรักก็ ประมาณว่า อาจจะเป็นเพื่อนหรือเป็นคนที่เคยคบเรา รู้จักกัน มีประเด็นกันเกิดขึ้นนะคะ เราจะไม่ลื้อกันมากกว่านี้ แต่เหมือนเขาอ่ะอยากจะทักหา อยากจะคุย อยากจะส่งข่าว อยากจะกลับมา เป็นมิตรต่อได้เปล่า ได้หรือไม่อย่างเงี้ย ถ้าเหมือนกลับมาแล้วเหมือนเขาจะกลับตัวกลับใจเหมือนจะกลับตัวกลับใจอ่ะคุณ ไม่ <laughs> ขึ้นมากขนาดนี้ เหมือนจะกลับตัวกลับใจอ่ะนะ ขอ5ใบสุดท้ายแล้วไงต่อ จะมีการคุยกันอยู่ค่ะ คุณกับเขาจะได้คุยกัน เหมือนคุณจะถือไพ่เหนือกว่าเขา คุณกับเขาจะได้คุยกันนะคะ คนคนนี้ The Sun ผลไม่ได้เลวร้ายนะคะ ถ้าคุณได้คุยกับเขาอ่ะ ผลลัพธ์จะออกมาดี นะ สมมติว่ากลับมาคุยกัน จะมีคอมมิตเมนต์ จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะคะ ถ้าคุณนะ ไม่ได้บังคับนะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ดิสนีย์ใคร ดิสนีย์มัน ถ้าคุณแบบเปิดใจแล้ว unblock ก็จะมีการคุยกัน แล้วเหมือนพยายามอ่ะ เหมือนเขาจะพยายามทำให้ดีที่สุด นะคะ แต่ถ้าเป็นเคสที่ไม่ใช่แฟน คนคนนี้อยากจะคุยกับคุณ เพราะเขาอ่ะ ต้องการคุณเขาต้องการความสามารถ เขาต้องการคนแบบคุณในชีวิตนะ เห็นไหม ดูแบบมีคุณแล้วเหมือนมีมิตรที่ดี มีมิตรที่ น่าศรัทธา น่าเชื่อใจ น่านับถืออะประมาณนี้ โอเค ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ ก็ช่วงเนี้ยเพจปลอมเยอะนะคะ ก็ต้องระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าฝากกดคนละ1ไลค์ให้ด้วยนะ เลิฟๆค่ะ